วันนี้มีน้องๆถามพี่เอนะคะเข้ามาว่าพี่เอคะถ้าหนูอยากขายสินค้านะคะบน ebay เนี่ยหลายอย่างเลยแล้วเราจะต้องเปิดร้านบน ebay หลายๆร้านหรือเปล่านะคะเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะพี่เอก็เลยมาทำคลิปให้กับทุกคนวันนี้นะคะพี่เออยากบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะต้องเปิดร้าน ebay เนี่ยหลายร้านเราเพียงแค่มีร้านของเราร้านเดียวเท่านั้นนะแล้วเราทำร้านของเราเนี่ยให้มันดียอดเยี่ยมค่ะโดยที่พี่เอมีโจทย์ยกตัวอย่างนะคะให้แบบนี้ว่าสมมุตินะว่าเราเนี่ยอาจจะอยากขายพวกพระนะคะแต่เวลาเราจะเห็นว่าหลายๆร้านบน ebay เนี่ยจะขายพระที่แบบเป็นเหรียญนะคะเป็นองค์ๆๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฉะนั้นพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยร้านของเราก็อาจจะไม่ได้เติบโตมากในอนาคตนะคะแต่ถ้าวันนี้เรารู้ว่าเมนของเราเนี่ยการขายพระของเรามันเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนะคะเราก็สามารถใช้ keyword ของคำว่า hope คำว่า belief อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาใช้เป็น main หลักในร้านของเราได้เลยแล้วเราก็ค่อยๆเติบโตในการขยายร้านของเราเพียงร้านนี้เดียวนี่แหละแต่เติบโตในการขยายออกไปในแต่ละ category เช่นพี่ยกตัวอย่างถ้าทุกวันนี้นะคะเราขายพระของเราเนี่ยอยู่ใน category ของ collectible นะคะ แล้วเราอยากเติบโตขึ้นเราอาจจะมองดูว่าเวลาพระเนี่ยค่ะ ง่ายๆเปรียบเทียบแบบนี้นะ คนนะคะบางทีเขาไม่ได้เชื่อ เป็นคริสต์หรอกแต่เขาใส่สร้อยไม้กางเขนฉะนั้นการใส่สร้อยตรงนั้นน่ะมันอาจจะเป็นแฟชั่นหรือเขาใส่สร้อยพระมันหลักการเดียวกันเลยงั้นถ้าเราแตกลายธุรกิจเราสามารถแตกลายออกจาก Category Collectible เนี่ยขยายออกมาที่ Jewelry and Watch ได้ก็คือเป็นเครื่องประดับนั่นเองเราได้2 cat แล้วนะ อย่างที่3เนี่ยค่ะก็คือว่าเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามีพระนะคะแต่พระเนี่ย เราจะเห็นว่าฝรั่งเนี่ยเขาชอบเอาพระไปตกแต่งนะคะเป็น collectible เป็นอะไรอะ decorate นะคะตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยเราสามารถขยายพระของเราเนี่ยออกไปได้อีก category หนึ่งนั่นก็คือ category ของ Home and Garden ค่ะก็คือเป็นเรื่องของงานการตกแต่งการออกแบบของบ้านไปเลยหรือไม่อย่างนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเรามีรูปนะคะมีโปสการ์ดนะคะมีรูปภาพมีโปสเตอร์นะคะที่เกี่ยวกับพระอย่างนี้ที่เราขายนี่แหละ เราก็สามารถขยายธุรกิจของเราในร้านของเราเนี่ยออกไปได้อีกเป็น category ของ art เห็นไหมคะว่าตอนนี้เราแตกลายธุรกิจในร้านของเราเนี่ยในร้านเดียวกันนะแต่เราแตกลายออกไปตาม category ต่างๆได้เลยแล้วเราจะไม่ตันร้านของเราจะเติบโตขึ้น หรือสุดท้ายนะคะเราสามารถแตกลายออกไป category Health and Beauty ได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลา คนที่เขาแบบโอเคเขามีความเชื่อใช่ไหมคะเขาอาจจะนั่งสมาธิเราอาจจะขายในเรื่องของสมุดสวดมนต์ได้อีกหรือเราอาจจะขายในพวกกลิ่นนะคะที่มีกลิ่นหอมที่สปาในการช่วยของเรื่องผ่อนคลายใช่ไหมคะในการนั่งสมาธิอโรมาเทอราปีอะไรพวกนี้เราก็จะขายได้ในอีกหมวดหมู่ก็คือ Health and Beauty นั่นเองท่านจะเห็นได้ว่าจากจุดเริ่มต้นของเราอะค่ะถ้าเรารู้ว่าร้านของเรา main หลักอะคืออะไรให้ยึดสิ่งนั้นไว้แล้วขยายการเติบโตโดยกระจายสินค้าไปตาม category ต่างๆร้านเราก็จะมั่นคงและจะเติบโตเป็น Top Rated Seller บน eBay ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเปิดหลายๆร้านนะคะเพียงร้านเดียวเท่านั้นแต่ทำร้านของเราร้านนี้ให้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วเป็น Top Rated Seller ให้ได้มีรายได้หลักแสนกับ eBay ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ใน Q&A ครั้งต่อไปจะเป็นคำถามอะไรนั้นรอติดตามได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ